ต้องขอส่งไม้ต่อให้เบนซ์ปุณยาพรค่ะ คือตอนนี้เนี่ย หยาดติดโควิดนะคะ แล้วพอหายมาสักระยะหนึ่งร่างกายของหยาดเนี่ยฟ้องว่ายังต้องต้องการการพักฟื้นคุณผู้ชม หยาดทิพย์ทำเรื่องน่าตกใจอยู่ใน ไอ จี เพราะว่าหยาดทิพย์ประกาศถอนตัวจากละครเลือดกากี เฮ้ย หยาดทิพย์คือเหมาะมาก สวยสง่าแล้วคือดูสิดูแววตาดู inner ของหยาดทิพย์แล้วเราอะรอคอยการแสดงของเขามานานแล้วนี่คือละครที่แบบพี่เอ๊ะทั้งเป็นผู้จัดทั้งลงทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วทีมนี้ลงตัวมากๆนะคะเราก็รอคอยมากๆว่าอยากจะเห็นหยาดเล่นในบทแบบนี้อีกครั้งหนึ่งแต่ปรากฏว่าหยาดบอกว่าต้องขอส่งไม้ต่อให้เบนซ์ปุณยาพรค่ะ คือตอนนี้เนี่ย หยาดติดโควิดนะคะแล้วพอหายมาสักระยะหนึ่งร่างกายของหยาดเนี่ยฟ้องว่ายังต้องต้องการการพักฟื้นคุณผู้ชม แต่ ละครเรื่องนี้เลือดกากีด้วยความที่ฟอร์มแบบนี้เรื่องแบบนี้แล้วเป็นการันตีโดยผู้จัดพี่เอแบบนี้คิว on air มาแล้วจ้า คิว on air มาแล้วบอกว่าต้องเร่งถ่ายทำทุกอย่างแล้วทีเนี้ยหยาดเขาก็เกรงใจว่าเขาจะต้องการการพักฟื้นเขาเลยขอถอนตัวละกันนะคะหยาดเสียดายมากๆแล้วก็จะรอติดตามชมละครเรื่องนี้นะคะ ไม่พลาดสักตอนเพราะว่าบทดีมากจริงๆหยาดได้ขอบคุณทางพี่เอสทางผู้ใหญ่ของช่องแปดนะคะที่เข้าใจแล้วก็ให้คำแนะนำให้คำปรึกษาที่ดีกับหยาดมาตลอด หยาดเลยบอกว่าจะส่งบทปังๆบทนี้ให้เบนซ์ปุณยาพร ไอ้ยะ คุณผู้ชมแล้วคือเบนซ์บอกว่าเนี่ยคุณผู้ชมเห็นแล้วใช่ไหมก่อนหน้านี้ที่เบนซ์เล่นน่ะ ที่ผ่านมาที่ติดเทรนด์ทุกวันจนเบนซ์เล่นจนมีคนเอาปาของหน้าบ้านจนมีโรคจิตมานู่นนี่บอกเลยนะคะเรื่องความแซ่บต้องไว้ใจเบนซ์ปุณยาพร นะคะทีนี้พอโพสต์แบบนี้ปุ๊บเพื่อนๆในละครเรื่องนี้ก็มาร่วมคอมเมนต์กันเยอะมากให้กำลังใจนะคะ แล้วก็บอกว่าเสียดายจังเลยอยากเห็นหยาดเรื่องนี้จ๋าเองก็อยากเห็นหยาดเล่นเรื่องนี้นะคะแต่ก็ตอนนี้เนี่ยก็ตัดสินใจไปแล้วแล้วก็เก้าคิวที่ถ่ายทำไปเนี่ย ก็จะต้อง ปรับซีนถ่ายใหม่นู่นนี่นั่นแต่ว่า บอกเลยค่ะเบนซ์ปุณยาพรนะคะโพสต์ ไอ จี รับลูกทันทีบอกว่าจะทำให้ดีที่สุด จะทำให้ดีที่สุดซึ่งบอกเลยนะคะว่าเบนซ์เป็นคนที่ตั้งใจมาก อะไรที่เป็นว่าจะทำให้ดีที่สุดนางก็จะทำให้ดีที่สุดคุณผู้ชมฝากติดตามด้วยนะคะเล่กากีเลือดกากี เลือดกากีค่ะ <laughs> เล่กุกำลังคิดถึงเล่ตุลยาลุนตยาพูดผิดไปหมดเลือดกากีคุณผู้ชมเร็วๆนี้ทางช่องแปดค่ะ น่
เผ็ดมันส์บันเทิง